เรียนหนักครับผม
แต่งนี้ไปเรียนเหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องแต่งชุดนักศึกษาหรอ
วิชานี้ห้ามใส่ชุดนักศึกษา
วิชาอะไรนะ
วิชาจัดแสงค่ะ
โอ้ยใส่
เป็นช่างไฟ
อ๋อช่างไฟอ๋อแล้วแต่งเงิน
ช่างไฟต้องแต่งอย่างนี้ ใช่
ตัวเหมือนช่างไฟก็เกรดดีกว่าเดิมด้วย
อันนี้คือทั้งวันเรียนวิชาเดียว
ใช่ค่ะ
ทั้งวันเรียน
เอาเลยนะ ขี้เกียจทาเมื่อกี้ว่าจะทาแต่ก็ขี้เกียจ ค่อยไปใช้ลิปพี่เขา
ประหยัดลิปเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เขา ไม่ได้ใช้อะไรเลย
มีแค่สองชั้นเองต้องขึ้นลิฟต์เลยเหรอ
โอ้ย
ลิปสติก
ดูสิโอย
ลิปสติกค่ะ
นี่จะทำไม่ทัน
ไม่ตามทันนี่ก็แค่หันไป ไปใส่ฟิลเตอร์ปากให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ทำหน้าเรียว
ฟิลเตอร์ปาก
ฟิลเตอร์เฉพาะปากนะคะ
มันอยู่ที่กล้องเรื่องสีมัน
รุ่นของพี่สีไม่น่าจะได้เฉพาะแก้มใช่ไหมคะ
ปากก็ทำได้
เอาปากมีเหรอ
สีต้องบอกว่าสีไม่ได้หรอก
นึกว่าลากแก้มมาใส่ปาก อ๋อ
เออเอา
นี่จะทำเลือด
เฮ้ยตาเบลอมองแต่แบบ แสงไฟอ่ะ
เหรอ
ถ่ายแต่เช้าไง
อ้าว
อุ้ย จัดแสงยังไงอะเนทสอนมันดิ เหลืองเหลืองเลย
ต้องเอาเบลค่ะ
เบ้า
คืออะไรเบา
เบล
เข้ามาเช็ดกันหน่อย
เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนหลอดไฟได้ ไม่เอาเบลค่ะมาตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแผ่น อะไรนะ แผ่น reflect ค่ะ
อ๋อเหมือนใน
เน็ต
พี่เขาถ่ายข้างบน
แอบแล้ว
ใครอ่ะ
ปาปาลัสซี่
เขาแอบถ่ายเนทอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเรา
ลองอีกไหม เราตั้งเฉยๆค่ะ เรา แขก เราโฟนอิน
เนทชอบเป็นแบบโฟนอิน
ใครบอก อุ้ยเนี่ยได้แขกรับเชิญ มันมีแต่เบอร์ใหญ่ๆนะ
เนทตัวใหญ่ไหม
โอ้ย ไทเทเนียมนะ
ไอ
อานายนะละอองฟองนะ
เนสนิสาชนไม่ใช่เป็นพิธีกร
พรุ่งนี้ไง
Yesterday นะ พรุ่งนี้หูเหรอ
Yesterday
เออ เนกับไบรท์
Yesterday เมื่อวาน
เอาพรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ไม่รู้เหรอ
พรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่คะ
ตัวเองเป็นแขกรับเชิญอ่ะ
สิบไม่มีสิไง
พรุ่งนี้วันที่14 แล้ว
พรุ่งนี้ถ่ายพิธีกรด้วยไง
อ๋อ
ไป True for You ก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
อ๋อ นึกว่าวันที่14 14ถ่ายละครนี่หว่าลืม
ติดไฟฟิน
ถ่ายเรื่องอะไรอ่ะ14อ่ะ
ไฟทูฟิน
ถ่ายสองเรื่องเลยค่ะ
ในเนสเมื่อกี้เจอก้าวด้วยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
กินมาคาระ
มาคาระราเมง
อยู่ตรงไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
39
ก้าวจิรายุหรือก้าว
ที่มัน
ก้าวจิรายุ
สุภัสรา
รู้สิ
อ้าวเหรอ
เลยเออ
เกือบโผล่เข้าไปซบแล้ว
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
เขามากินข้าวกับเพื่อน
โอ้ยเขาเรียนมสว
เออแถวนี้เนาะเออ
เออก็ใกล้แถวนี้
อาสวะสัน
เกือบถามเขาละแต่กลัวเขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเนท
ผมรู้จัก
ใจร้าย ต้องจำได้บ้างแหละนิดนึงคนไหนวะ ต้องให้คนนึงนิดนึง
เฮ้ยตาโหลจริงเหนื่อยมาก
ใช่ ตื่นเช้า
จัดไฟมาดูหน้าดูหน้าดราม่าเลย
งั้นตอนเลิกมีปาก
ตอนนี้มีปากอยู่นะ แต่คิ้วนี่เป๊ะอยู่นะ
ยัง พรุ่งนี้ไปกี่โมง
ข้างหลังสวยอะ
9 10 ไป14
สงบนิ่งค่ะ
9
9
ใช่เท่าเดิม
7อ่ะแต่ว่ามันไม่น่านานค่ะ
นี่หันหลังนี่
เชื่อจังเว้ย
หันหน้ามา
ไม่
ขอเสื้อทำไม่เรียบร้อยแล้วเราอะ
ต้องทำคอตั้งมันต้องแบบ
เออแล้วขอตั้ง
โอ้มันไม่เห็นเนาะหัวใจ